ความรู้สึกที่ชัดเจนในใจเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เดท พลังงานของคนราศีพิจิก ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลมแล้วก็คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่รักจริงเจ็บจริงนะคะ รักมากก็เจ็บมาก รักมากก็คาดหวังมากนะคะ มีความหึง มีความหวง มีความรัก มีความห่วงใย คิดมาก คิดเยอะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่คุณรัก พอรักเต็มที่นะคะ เรื่องราวความรักที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาน่าจะมีประเด็นนะคะ มีปัญหา มีการเลิกลานะคะ ยังคงเจ็บอยู่ ยังคงฝังจำอยู่กับเรื่องราว กับความรักที่ผ่านมา หรือว่าอาจจะยังคงรักอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานของคุณหนึ่งเหรียญอาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเดินหน้าการ มูฟออน แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าความรักที่ผ่านมาก็ยังคงมีอยู่ในหัวใจ เวลานึกย้อนกลับไปก็ยังคงมีทั้งความรักแล้วก็ความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงนะคะ ขอพลังงานของเขาก่อนนะคะ The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Empress พลังงานของคนธาตุดิน Queen ถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของเขาก็สวยมากนะคะ เป็นคนจิตใจดี รักใครรักจริง หนักแน่นมั่นคงนะคะ ซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมา มีความเด็ดขาดด้วย ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ทุกเรื่องราวในชีวิตค่อนข้างจะเด็ดขาด จะมั่นคง จะซื่อตรงมากๆ แต่เกี่ยวกับหัวใจ ความรู้สึก เป็นพลังงานของความลังเลไม่แน่ใจนะคะ ความลังเลไม่แน่ใจที่เกิดขึ้นในพลังงานของเขา อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สาม หรือว่าบุคคลที่สาม แต่เป็นเกี่ยวกับอนาคตของเขานะคะ เป็นคนที่โฟกัสที่ความมั่นคงในชีวิต ถึงจะสามารถดูแลเทคแคร์คนที่รักได้ แต่หากว่าชีวิตไม่มั่นคงนะคะ ในส่วนของความรักเขาจะมีความลังเล มีความไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของความรักความรู้สึกที่เขามีให้ต่อคุณ พลังงานชัดเจนมากนะคะ ว่าซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมานะคะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ความรู้สึกที่ชัดเจนในใจเขาที่มีต่อคุณนั้นเป็นยังไงนะคะ สิบไม้นะคะ ความรักที่ผ่านมาเขาทำเต็มที่ เขาทำจนสุดความสามารถของเขาแล้ว หรือว่าเขาก็ทำดีที่สุดในส่วนของเขา สามไม้ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ The Emperor พลังงานของเขาสวยมากนะคะ พร้อมจะหยุดอยู่ที่คุณ พร้อมจะปกป้อง พร้อมจะดูแล พร้อมจะเทคแคร์คุณ พร้อมจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณนะคะ ภายในจิตใจมีแต่ความหวังดี ความปรารถนาดี ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง รักคุณด้วยหัวใจนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ คุณคือความรักในหัวใจเขา คือส่วนที่เติมเต็มความรักในหัวใจของเขา หนึ่งดาบต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ พลังงานของเขาสวยมากแล้วก็โอเคมากๆนะคะ หากว่ามีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาอาจจะมีแค่ความมั่นคงในชีวิตของเขา ที่จะทำให้ความรู้สึกของเขาหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีปัญหามีอุปสรรคกันเข้ามา พลังงานของคุณเดทนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่สู้ไม่ถอยก็ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องราวในอดีตความรักในอดีตยังคงฝังใจคุณอยู่แค่นั้นเองนะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว อาจจะเคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักมาก่อน แล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้ว มีความรักที่ดีแล้ว หากว่าคุณมีความรักที่ดีแล้ว คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยตอนนี้คุณสามารถพึ่งพาเขาได้ เขามีความรักที่จริงใจให้กับคุณมากๆนะคะ มองหาอนาคตร่วมกันแล้วก็รักอย่างเต็มที่รักให้ดีที่สุด คุณเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขา ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะ หากว่ามีปัญหามีอุปสรรคเขาก็พร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะปรับปรุง เพราะว่าเขารักคุณมากๆ พร้อมจะหยุดอยู่ที่คุณเลยนั่นเองแต่หากว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขา เป็นคนเก่านะคะ คนที่ผ่านมาแล้ว คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจก่อนหน้านี้ คนที่คุณรักมากๆ หากคุณอยากรู้ว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะคะ เขายังคงมีความรักความหวังดีความจริงใจให้กับคุณ แม้ว่าความสัมพันธ์จะมีปัญหามีอุปสรรคต่อกัน แต่ว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงจากความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะ เกิดจากความรักของเขาที่มีให้กับคุณจริงๆนั่นเองนะคะ